วันนี้เราก็ได้มาถวายสังฆทาน แล้วก็ถวายเทียน แล้วก็ถวายผ้าเวลาถวายผ้าพระก็จะบังสุกุลให้ จะได้คนที่ล่วงลับไปแล้วญาติพี่น้องของเราจะได้มีเสื้อผ้าสนิมพาภรณ์ใส่ เสื้อผ้าก็มีคือผ้าจีวรแทนเสื้อผ้า ไม่ใช่ว่าจะเอาเสื้อผ้าโยมมาถวายพระไม่ใช่อันนี้ก็เสื้อผ้าของพระนะเพื่อจะพระใส่ อาศัยพระที่ท่านมีศีลจะได้บุญกุศลนั้นจะได้ถึงญาติของเราที่อยู่บนโต๊ะนี่แหละ ไม่รู้กี่คนไม่รู้เยอะเหมือนกันนั่นเอง เยอะดีแล้วทำครั้งเดียวไม่ต้องหลายครั้ง แล้วก็ส่วนสังฆทานก็คือของใช้ญาติของเราจะได้มีของใช้ด้วย แล้วส่วนอย่างอื่นก็คือเป็นอาหารจะได้มีอาหารด้วยสมบูรณ์ด้วยอาหาร เสื้อผ้าสนิมพาภรณ์แล้วของเครื่องใช้ทั้งหลาย แล้วก็น้ำที่เราเตรียมมานะถือว่าไม่ขาด มีแต่เกินนะไม่ขาด ดีแล้วเวลาเรามาทำบุญให้แบบนี้ คนที่เขายังไม่ได้ไปเกิดยังรอรับบุญจากเราคือยังขาดอยู่นะเขาช่วยเหลือตัวเองได้ครึ่งหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็อาศัยเราเป็นผู้เป็นญาติ เหมือนที่พระเขาสวดกันนะ อายัญจะโคทักขินาดินนาสังคมิสุปฏิทิตาทีคารตังหิตายสะฐานะโสอุปกัปปติเป็นต้นแปลว่า อายัญจะโขคือทานที่เราให้ทักษิณาก็แปลว่าบุญที่เรามาทำวันนี้ ตั้งอยู่ในพระสงฆ์ผู้ท่านที่ท่านทรงศีลแล้วย่อมจะเกิดความสุข ความสบายทีคารตังสิ้นกาลนานย่อมสำเร็จได้ อันนี้แปลแบบเข้าใจง่ายๆฉะนั้นเราก็เลยอาศัยที่ท่าน ล่วงลับไปแล้วท่านไม่อยู่แล้วเราก็เป็นผู้เป็นญาติก็ทำบุญให้เรา ถ้าเราวันนี้เราไม่ทำบุญให้เขานะ วันต่อไปขออนุญาตนะวันต่อไปถ้าเราล่วงลับไป เดี๋ยวลูกๆเราก็ไม่ทำบุญให้เราเหมือนกันนะทีใครทีมันนะทีงูทีอิดนะ ฉะนั้นก็ <laughs> เหมือนเราไปงานศพอย่างเงี้ยถ้าวันนี้เราไม่ไปงานศพเขาวันหน้าที่เราตายไปเขาก็ไม่ไปงานศพเราเหมือนกันนะ ฉะนั้นสังเกตดูถ้าคนไปงานศพงานไหนไม่มีใครไปเลยมีอยู่คนสองคนแสดงว่าไม่เคยไปงานศพเพื่อนพวกนี้ เพื่อนก็เลยไม่ไปงานศพเหมือนกัน แต่คนไหนถ้าไปสังสรรค์ไปงานศพคนนั้นคนนี้บ่อยเวลาตายไปคนก็ไปงานศพเยอะ แต่จริงๆจะไปงานศพมากหรืองานศพน้อยก็ไม่อยู่ที่คนไปนะ จะทำอลังการดอกไม้ประดับเขาก็ไม่รู้เรื่องนะ จะเอาไปไว้วัดประยูรหรือวัดที่ไหนสระบุรีวัด อะไรก็แล้วแต่ก็ไม่รู้เรื่องแม้แต่เอาไว้ศาลหลวงที่วัดราชบพิตรเนี่ยก็ยังไม่รู้เรื่องเลย ตายแล้วคือแล้วเลยนะ เหมือนที่พระท่านที่ท่านชักอนิจจาให้นะอจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสสติชุดโดอเปตะวิญญาณโนนิยถังวากลิงขลังแปลว่าร่างกายนี้ไม่นานก็ต้องแตกสลายก็ต้องตายไป ดุจท่อนไม้ท่อนฟืน ปราศจากวิญญาณอเปตะวิญญาโนนะไม่รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องเฉพาะเรานี่แหละที่เถียงกันอยู่ แต่คนตายไม่รู้เรื่องแล้ว ไม่รู้เรื่องแล้วจริงๆฉะนั้นคนจะไปงานศพไม่ไปงานศพก็ไม่รู้เรื่องแล้ว แต่ว่าสำคัญที่ว่าเราไม่ต้องไปรอคอยให้ญาติเรามาทำบุญให้เรา ตอนที่เรามีชีวิตอยู่วันนี้ก็เป็นวันศาสตร์จีนเนาะเป็นโอกาสที่ดีที่คนจีนก็ทำบุญให้บรรพบุรุษนะวันนี้เราก็มาทำบุญให้กับพระอันนี้คือโดยตรงนะถ้าไปเผาอยู่ก็อ้อมนิดหนึ่งนะ กว่าจะไปถึงนะถ้านั่งรถไปนนทบุรีก็นั่งอ้อมไปนิดหนึ่งนะ เยอะหน่อยแต่ถ้าอย่างนี้มันสายตรงมันถึงเร็วกว่า ยิ่งได้พระที่ท่านมีศีลมีวัดปฏิบัติมันก็ยิ่งถึงง่ายนะเราก็เลยนิยม ไปหาครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ยินองค์ไหนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราก็ไปอาศัยบุญท่านนะเรามีบุญแต่บุญเรายังไม่พอเราไปอาศัยบุญจากพระที่ท่านปฏิบัติเราก็จะได้กำลังใจมาประพฤติปฏิบัติด้วย เมื่อเราทำอย่างนี้บ่อยๆเข้าเราก็ไม่ต้องไปรอญาติให้มาทำบุญให้เราเนาะ ไม่ต้องมารอไม่ต้องมาคอยไม่ต้องมา วันพระ7 วันก็มันยืนรอที่หน้าบ้านโอ้ยมาร้องห่มร้องไห้จะทำบุญให้ไหมเนาะรอพ่อแซมรอแม่จอมอยู่ไม่รู้จะทำให้ตอนไหนนะบางครั้งก็ลืมไปเหมือนกันนะลืมใส่บาตรไปเขาก็ยืนรออยู่ ถ้าเขาได้เขาก็ดีใจไม่ได้เขาก็บ่นนิดนึงนะหรือก็บ่นหลายนิดบ้างนะ แต่นะ ญาติที่ล่วงลับไปแล้วแต่เขาไปเกิดแล้วก็แล้วไปนะถ้าเขายังไม่ได้ไปเกิดเขามารอรับบุญจากเราหน้าบ้านไม่ให้เขาก็ด่าเรานะ เขาไม่ได้สาธุนะเขาก็ว่าให้เราอยู่ต่างหากนะ ใช่เราก็เอ๊ะใครจามให้เชี่ยวเชี่ยวใครมาด่าเราวะที่จริงผีด่าเรานี่นะไม่ใช่คนด่านะเพราะว่าเขาไม่รับบุญจากเราเขาก็ต้องหงุดหงิดเป็นธรรมดาใช่ไหม เพราะตอนเหมือนเราไปขอใครสักคนหนึ่งหรือว่ามาที่นี่จอดรถลำบากไงหลวงพี่ก็บอกหลวงพ่อเจ้าวาดแหละให้ไปจอดที่หน้าอาคารอนุรักษ์ได้วันนี้จอดพิเศษวันนี้ <laughs> นั่นแหละถ้าเรามาที่นี่เราไม่ได้จอดรถจอดลำบากเราก็บ่นให้เขาเหมือนกันนะ เหมือนกันแหละเราเวลาที่เรามารับบุญนะพอเราไม่ได้บุญคนไม่ทำบุญให้เราเราก็บ่นเป็นธรรมดา แต่ว่าเราไม่ต้องไปรอเนาะคุณป้าเนาะเราทำของเราให้เต็มที่เลยดีกว่าเหมือนครูบาอาจารย์ที่เราไปหามีหลวงปู่ก้านบ้างหลวงพ่อวิทยาบ้างที่เราไปหากันนะท่านก็ทำบุญเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้ว ท่านก็ไม่ต้องมารอให้ใครมาทำบุญให้ท่านนะตายแล้วก็คือเผาเลย เราก็เหมือนกันไม่ต้องไปรอญาติพี่น้องนะทำวันนี้แหละ นอกจากทำบุญแล้วก็ทำใจที่บ้านด้วยลูกพูดไม่เข้าหูแล้วก็ฟังหูไว้หู บางอย่างก็อยากพูดก็เงียบๆบ้างอย่าไปพูดทุกอย่างที่เราคิดที่เรารู้นะไม่งั้นนี่ จะไม่มีใครใกล้เรานะ เคยเห็นไหมอายุมากเข้าเอ๊ะทำไมหายไปในหมดมองซ้ายแล้วขวาไม่มีใครสักคนเลยพอยิ่งพูดมากก็ยิ่งหายไปทุกวันทุกวันทุกวันนะพระก็เหมือนกันพระพูดเยอะบ่นเยอะคนก็หายเหมือนกันคนก็หายลูกศิษย์ก็หาย เอาไปมาของพี่เห็นบางที่บางแห่งได้จ้างลูกศิษย์มาบวชเลยนะมาอยู่ด้วยนะเพราะว่ามันไม่มีใครอยู่ด้วยไงเพราะว่าบ่นเยอะไงเราก็เห็นแล้วเราตัวอย่างโอ้จำไว้ด้วยไพรัตเด้ออย่าไปบ่นเยอะเด้อถ้าบ่นเยอะเนี่ยไม่มีใครอยู่ด้วยงานเข้าเขาเนี่ย แต่งั้นเราพยายามอะไรพอพูดก็พูดพอเงียบก็เงียบทำเป็นหูหนวกเป็นตาบอดเป็นใบ้เอาไว้ให้มาก ยิ่งอายุมากเรายิ่งรู้เยอะเข้าใจอยู่แต่การรู้เยอะไม่ได้หมายความว่าต้องพูดเยอะนะ บางครั้งก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามโลกไม่งั้นเขาจะบอกสัตว์โลกไปตามกรรมเหรอ ใครทำผิดทำถูกบ้างถ้ามันไม่ผิดอะไรมากก็ปล่อยไปนะโยมป้าเนาะปล่อยไปเถอะทำหูไปนาเอาตาไปเลยหูหนวกตาบอดหลวงปู่ก้านสอนเอาไว้ ไปวัดถ้ำเป็ดท่านสอนหลวงพี่เวลาท่านมหาไปอยู่ที่กรุงเทพเพราะว่าที่กรุงเทพมีหลายลัทธิท่านมหานะโดยเฉพาะคนจีนเขาจะมีเชื่อเรื่องนั้นเรื่องนี้ ท่านมหาก็ไปอยู่เขาท่านมหาก็ทำเป็นหูบอดเป็นหูหนวกเป็นตาบอดเป็นใบ้เอาไว้ให้มากถ้าท่านมหาทำได้มากเท่าไหร่คนก็จะมาแล้วก็ไม่ผิดผีเขาเดี๋ยวเขาจะมาใหม่ แต่ถ้าท่านมหาไปพูดมากอะไรผิดผีหายหมดเลยไม่มาเลย ฉะนั้นก็ค่อยๆพูดค่อยๆจาฉะนั้นถ้าเราทำได้นะอันนี้คำสอนมาจากพระมหากัจจายนะ ปิดหูปิดตาทั้งสองข้างปิดหูทั้งสองข้างปิดปากเสียบ้างนอนนั่งสบายนะถ้าเราทั้งหลายทำได้ยิ่งเรามีอายุมากเป็นวัยสววัยสวยที่สุดเลยนะ เรายิ่งเราทำได้นะเราก็ยิ่งจะน่ารักมากขึ้นคนก็อยากจะใกล้ลูกหลานก็อยากจะไปใกล้ไปดูแล เวลาเขาเอาอะไรให้กินก็กินไปอยากไม่อยากก็กินไป กินนิดกินหน่อยก็ยังดีอย่าบอกโอ๊ยไม่เอาฉันไม่ชอบโอ๊ยวันหาเสร็จไม่เอามาให้แล้ว เพราะเรื่องเยอะไงแต่เรื่องเยอะก็หากินเองอ่ะงานเข้าแล้วก็ร้องไห้อยู่คนเดียวเอาตัวเองไม่กินเองช่วยไม่ได้นะวันหลังต้องทำแบบพระนี่ เวลาเขาเอาอะไรมาให้ก็กินไปอยากก็กินไม่อยากก็กินถ้าแซ่บก็กินมากไม่แซ่บก็กินนิดหน่อยถ้าโยมนั่งนะก็กินก้ำกลืนฝืนทนกลืนเข้าไปแต่ถ้าเรากลับไปกับตัวใครตัวมันเราวะ ทำไงได้มันไม่แซ่บบางอย่างมันก็กินแล้วมันก็ท้องเสียแต่บางครั้งเขามาล่างรอเราเราก็ต้องกินนั่นแหละแต่วันนี้ก๋วยเตี๋ยวถูกใจอยู่ไม่ได้ผิดเท่าไหร่ <laughs> เอาละทีนี้เราจะได้รับพรนะเวลาพอดีแล้ว